เดี๋ยวนี้ร้านโชห่วยพัฒนาได้ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย คลิปนี้อิงจะพาทุกคนไปดูร้านโชห่วยที่ร่วมโครงการแท้โชห่วยที่อำเภอตะการ
มิ
เป็นโครงการที่ทางแมคโครจัดขึ้นเพื่อช่วยร้านค้าในชุมชน อิงแปลกใจมากนี้มีแม่ค้าคนเดียวของในร้านเป็นระเบียบจนต้องอยากถาม
ร้าน แต่
บ่มีแม็คโครคือสิบ่มีของเต็มร้านขนาดนี้ไปซื้อของในเมืองคือสิไปบ่ไหวเป็นจังบุญอีหลีแม็คโครซ้ำมาเพิ่นเข้ามาซอยนั่นล่ะส่งฟรี90%ซอยส่งของเฮาซื้อของนำเพิ่น
สรุปได้ว่าของทุกอย่างในร้านแมคโครเป็นคนดูแล
ว่า
จะเป็น shelf ต่างๆ หรือราคาสินค้าแมคโครจัดการให้เรียบร้อยเลยค่ะหลายคนคงสงสัยว่าร่วมโครงการแล้วเรายังคงเป็นเจ้าของร้านอยู่ไหมเรายังคงเป็นเจ้าของร้านเหมือนเดิมทางแมคโครจะช่วย
ค่ะ มา เรา เรา แต่
support ส่งของให้ ไม่ว่าจะเป็นของต่างๆในร้าน มีทั้งของสดของกินของใช้ที่เป็นร้านเล็กๆในชุมชนที่ไม่ค่อยน่าสนใจกลายเป็นมีชั้นวางของที่จัดเป็นระเบียบให้สะดวกเวลาลูกค้าเข้ามาซื้อ
ใช้ ทำ
ไม่ว่าจะเป็นของอุปโภคบริโภคพี่แมคโครจัดการขึ้น
พี่
shelf ให้เรียบร้อย ของร้านมีหน้าที่แค่สั่งของพอร้านสวยของครบก็ทำให้ดึงดูดลูกค้าเข้ามาซื้อยุคเศรษฐกิจแบบนี้มองว่าการบริหารร้านให้ทันสมัยเรื่องที่สำคัญมากๆที่ดูสะอาดเป็นระเบียบให้ง่ายต่อการตัดสินใจของลูกค้าทางแมคโครมีอบรมให้ด้วย
พอ ใน ของ ทำ และ
ที่จะเปิดร้านในชุมชนหรือว่าพัฒนาร้านก็ง่ายนิดเดียว